ทุกคนได้กันหรือยังครับรถภารกิจประจำสัปดาห์ครับผมแหมสวยไหมเหมือน Lightning McQueen เลยทุกคนไปลองกันเลยดีกว่าว่ามันแรงแค่ไหน นี่แต่งแล้วนะบอกเลยว่าโคตรดีมาดูกันดีกว่าทุกคนว่าผมแต่งอะไรบ้างมาดูกันที่เครื่องครับเครื่องใช้เป็นเครื่องเดิมนะครับลูกสูบใช้เป็นลูกสูบของรถแข่งอันนี้ของรถแข่งหมดเลยทุกคนใส่ตามนี้เลยนะครับดูไม่ทันกดหยุดเลย ในตาใส่ไปอันสุดท้ายครับจะได้กดยาวๆคันนี้แต่งอะไรได้บ้างโอ้ผมบอกเลยว่าได้แต่งโคตรเยอะทุกคนนะดู body kit เลยสต็อกก็คืออันนี้นะสต็อกอันนี้ half เหมือนจะ แค่ไฟแล้วก็ roll bar ข้างในนะครับเปลี่ยนไป รีมูฟ นี่ รีมูฟเท่เลย เท่เลย รีมูฟอย่างนี้แต่เสียดายว่ามันมีไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ย แบนๆเนี่ยโอ้โหบังเครื่องหมดเลยเกือบเท่แล้วจริงๆ hood ใส่อะไรได้บ้างอ๋อนี่ไง hood ก็คือฝาโปร่งนะครับทุกคนนี่ก็มันมีหลายอย่างเลยนี่ว่า ปกติใส่นี้อยู่เหรอโอเค diffuser ไม่มีอะไรเลยอันนี้ของเดิม headlight น่าจะใส่ได้2อย่าง เนี่ย ต่อไป banner โอเค roll cage นี่ก็คือข้างใน roll bar ก็มี2อย่างเหมือนกันก็คือมีอันนี้อันเล็กกับอัน ทั้งหมดนี่ สปอยเลอร์ roof spoiler คือตรงนี้ครับผมทุกคนชอบไหมทุกคนชอบทุกคนก็ใส่เลยแต่ผมว่าผมจะใส่นะ แล้วผมว่าผมจะเอาสปอยเลอร์ข้างหลังออกนะครับทุกคน skirt roof mod ไม่เอาแล้ว roof spoiler มีแล้วสปอยเลอร์เมื่อกี้เป็นไหนนี่นี่นี่สปอยเลอร์คันนี้มาให้ทั้งหมด4แบบนะครับผมก็คือ stock ducktail ก็คือตูดเป็ดแล้วก็ base พื้นฐานแล้วก็ tall wing ซึ่งผมไม่ใส่ผมจะใส่แค่นี้พอเอ้ย ใส่ ducktail โอ้โหมันใส่แล้วมันน่าเกลียดอะเพราะมีตรงเนี้ยอ้าวใส่แค่นี้ดีกว่าหนูแต่งได้เยอะครับแต่งได้เยอะ front fender ก็คือไม่มีอะไรแล้วโอเคที่เหลือก็เป็นของปกติแล้วครับทุกคนไปดูกันที่ยางยางใส่เป็นยางรถแข่งโช้คใส่เป็น custom นะครับผมปรับอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับมันยังไม่มีผลอะไรมากนักเบรกใช้เป็นเบรกรถแข่งครับผมแล้วก็ gearbox ใช้เป็นเกียร์10 speed นะครับทุกคนปรับตามนี้เลยครับผม พยายามปรับให้เลขมันเหมือนกันเป๊ะๆกับของผมนะครับทุกคนถ้ามันไม่เป๊ะมันจะเร็วไม่เท่ากันนะอันนี้ผมเพิ่งรู้มา ถ้าเลขไม่เหมือนกันเนี่ยมันคือมันเร็วความเร็วไม่เท่ากันแน่นอนฮะกด apply ด้วยตอนออกตัวมันไม่ค่อยดีนะทุกคนดูดิเห็นนะมันขึ้นช้าไปหน่อยถ้าเราลองเร่งเครื่องออกตัวดู ก็ขึ้นช้าเหมือนกันนะทุกคนแต่ถ้าเกิดไปปลายๆแล้วอ่ะโอ้โหรถคันนี้เขาดีมากเลยนะทุกคน นิสสัน Silvia S15 เป็นรถ drift นะแต่เราเอามาทำเป็นรถแข่งละเจอใครบ้างเนี่ยโอ้เจอรถของ Drive World นะคันนี้เขาน่าจะแต่งเต็มแล้วหรือเปล่าเราแต่งในธีมแบบเหมือน Lightning McQueen เลยทุกคนน่าจะเคยดูใช่ไหมที่มันรถพูดได้อะมาดูกันว่า เร็วไหม ไปโอ้ออกตัวก็นำแล้ว โอ้ยแพ้รถคันนั้นมันน่ะว่าแล้วต้องแพ้ คุกวงใน โอ้ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่โอ้ยจะชนแล้วโอเคเขาชนไปแล้ว เฮ้ยเสียอะไรมาไล่หลังเราวะเฮ้ยเร็วกว่าเราได้ไง ไปแล้วเราไม่ให้ใครแซงเราไม่ให้ใครแซง โอ้สนามนี้ยากอยู่นะทุกคน นี่เลี้ยวทางลัด น้ำโด่งว่ะ เอ้ยจะหลุดออกนอกเส้นทาง ยังคุมอยู่ยังคุมอยู่โอ้นึกว่าจะคุมเราไม่อยู่แล้วไปครับไปเรื่อยๆครับคันนี้อะไรเนี่ยทำไมอยู่ตรงนี้อยู่ โอ้ยาวเลยคุมรถยาวเลย ความเร็วมันยังไปได้อีกนะครับทุกคนอุ้ยเกือบชนถ้าชนไปนี่แย่เลยเมื่อกี้ เบาหน่อยตรงนี้ก็เบาหน่อยแล้วค่อยบูท ยาวๆครับยาวๆ524นะครับความเร็ว ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ทางมันโค้งเยอะมันก็เลยไม่ค่อยจะรีดความเร็วได้เยอะเท่าไหร่ครับ ได้120ก็ถือว่าดีแล้วครับผมเอ้ยไม่ใช่ได้120ได้1นาที20ถือว่าเจ๋งแล้วมันอยู่ที่คนขับกับอยู่ที่รถด้วยนะคนผมมองให้รถอ่ะอันดับแรกเลยที่ต้องมีรถแรงก็ชนะแล้วถ้าเกิดรถแรงบวกกับคนขับที่ขับโดยไม่ชนเลยมันก็จะดีมากๆเลยทุกคนเราก็มีโอกาสชนะสูงแล้วอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดเราขับไม่ชนยังไงมันก็โอกาสชนะสูงแล้วเพราะถ้าชนทีนึงคันที่เขาไม่ชนเลยเขาก็วิ่งแซงหน้าเราไปไกลซึ่งในเวลาที่ความเร็วเท่าๆกันน่ะซึ่งเราตามเขายากแล้วถ้าเขาไม่ชนผมบอกก่อนรถคันนี้แต่งไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วผมกดให้ดูเป็นรถฟรีนะที่ได้จาก quest สัปดาห์นี้นะครับก็คือแต่งไปทั้งหมด 1,091,000 ครับผมซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยครับเตรียมเงิน1ล้านเลยครับจาก1,100,000ครับไว้แต่งรถคันนี้ครับ รับรองว่าดีมากๆเลยฮะนี้ผมเอาหัวเป็นประกันเลยว่ามันดีครับ ไปทุกคน3 2 1เร่งเครื่องรอ โอ้โหออกตัวอย่างช้าเรา โอ้ยมันนำเราแล้วมันนำเราแล้วไอ้ขามู ยังไงเราก็ต้องแพ้มันอยู่แล้วครับรถเขาดีจริง อ้าว คันนี้วิ่งได้ 11.950 ถือว่าเป็นรถที่ไม่แย่เลยนะครับผม โอเคนะทุกคนถือว่าโอเคถ้าอยากให้รู้ว่ารถคันไหนแรงไม่แรงอ่ะทุกคนลองแต่งนะครับ พอแต่งเสร็จก็ลองเอามาวิ่งสนามแดกดูนะรถที่มันแรงจริงๆอ่ะแบบเนี้ยรถแบบเนี้ยนะเฉพาะรถรูปแบบนี้พวกแลมโบรถต่างๆอ่ะวิ่งให้มันต่ำกว่า10วิอ่ะ ถือว่าแรงใน Drive World ทุกคนเข้าใจไหม ถือว่าแรงวิ่งต่ำกว่า10วิถือว่าแรง11วิถือว่า คัด S 2ตัวแล้วอะ วิ่ง700แน่นอนคันนี้ แน่นอนยังไงก็700ทุกคนดูจะ700แล้ว เห็นไหมวิ่ง700อยู่ได้ยาวๆ นะลองแข่ง Speed Avenue เลยดีกว่า ดูดิโอ้โหเราแพ้คันนี้แน่เลยคันซ้ายผมแน่คันขาวๆเนี่ย เราแพ้ camo stock ด้วยนะ เฮ้ยเสียงรถดังยังอะ เอา drift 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 กันใหญ่ drift กันใหญ่ ห้าม drift ห้าม drift รถแข่งอะไรมา drift กันเนี่ยตรงเนี้ย ขอนำแล้วนะ นำโด่งครับนำโด่งความเร็วที่600ตรงนี้ต้องระวังให้ดี เหินเลยครับ แฮกเลส ไปความเร็ว600จะ700แล้ว โอ้ยนิดเดียวก็700แล้วถ้ามี boost ต่อนี่น่าจะ700นะทุกคน จบไปที่50วิครับทุกคนถือว่าเจ๋งอยู่นะคันนี้บอกเลยว่าความเร็ว700เหลือๆครับผมจูนให้สำหรับแข่งทางตรงนะทุกคนเพราะว่าทุกคนอาจจะไปแข่งแล้วแบบเวลาเหยียบแท็บอย่างเงี้ยความเร็วแม่งตันใช่ไหมผมก็จูนให้ประมาณ700นะครับทุกคน ก็คือปล่อยเกียร์10ไปที่ประมาณ730นะครับซึ่งทุกคนสามารถเหยียบแท็บแล้วให้มันถึง700ได้ครับผมแล้วซึ่งคันนี้ความเร็วมันก็ไม่ได้ถึง700หรอกครับแต่ถ้าเหยียบแท็บแล้วอ่ะมันจะถึง700ครับผมแล้วมันก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกดกระดิ่งด้วยครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใน Drive World มันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะครับบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.